สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยออกมาสวนนะคะ มาปลูกข้าวกันเนี่ย อันนี้จะเป็นห้วยประสาทนะคะ ข้างล่างเนี่ย ปลูกแล้วเนี่ย ไม้ปักไว้นี่คือปลูกเสร็จแล้วนะ อันนี้ยังไม่ได้ปลูก อันนี้ปลูกฟักทองไว้ ให้ตามอกเอารถไถมาไถ เนี่ย ทำเป็นร่องได้เอาน้ำลงง่ายไง เผื่อยามนั้นมันออกฝักแล้วไม่มีน้ำรดแล้วมันจะเหี่ยวไง เสียดาย พอได้ขาย วุ้ย พอได้ขาย <laughs> วันนี้ห่อข้าวมากินนะ โอ้ย <coughs> เดี๋ยวไปเอาหน่ออ้อยไปแกง <coughs> เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กัน หน่อไม้ก็ยังมีอยู่นะ อันนี้ไผ่กิมซุงไอ้หนองพัด มันเหลื่อมแดนกันไง กินของเขานี่แหละ ยังไง ออกหน่ออยู่เนอะ อันนี้หว่านผักแล้วนะ ผักกาด ผักชี ผักหอมป้อม ทำแปลงไว้แล้ว อันปักไม้ไว้นี่คือฟักทอง อันนี้จะเป็นฟักหอม ฟักหอมกับฟักทองนะ ข้าวโพดด้วย อ้อยนี่กินได้นะ แม่เอาไปแกง แดดแรงจัง เนี่ย มันจะออกขมๆ หน่องามอยู่ ปีกายนี้มีแต่หน่อใหญ่ๆ ให้ตาโด่งเอาไปให้วัว เนี่ย เอามาจากบ้านแม่นงเยาว์นั่น อันนี้ต้นมอน มอนมาจากบ้านแม่นงเยาว์ ไอ้หกบอกว่าปลูกกลางสวน ใครเคยปลูกกลางสวน <laughs> กลัวมันตายไง ปลูกหน้าแล้ง เอามาก็ปลูก กินได้ เขาปลูกกั้นน้ำ ออกมาไร่มาสวนมีแต่ของกิน นู่นเต็มเลย อันนี้ก็กล้วยแม่นงเยาว์ กล้วยส้ม กล้วยหอมส้ม ลูกเยอะมากเลยค่ะแม่ เดี๋ยวหาผักขมไปนึ่งก่อน มันกล้วยหอมส้มแม่นงเยาว์ ลูกเยอะมากเลย เดี๋ยวปีนี้จะเอาขึ้นไปขยายครับ เอาขึ้นไปขยายข้างบน หาผักไปนึ่งก่อน ผักอะไรกินได้มั่ง ลูกเยอะมากเลยนะนี่ ดูนางดิ เต็มเลย หญ้ารก เดี๋ยวปีหน้าค่อยเอาขึ้นไปปลูกข้างบน เพราะว่าข้างบนต้องอาศัยน้ำฝนไง ปลูกหน้านี้ไม่ได้ เราไม่มีน้ำรด หญ้าอันนี้มันตายยาก หญ้าสีม่วงเนี่ย อันนี้จะเป็นทิวแดนนะนี่ ปลูกทิวแดนไว้ ไปไร่ไปสวนนะ อย่าไปตัวเปล่านะเนี่ย เอามีดมา มีอะไรก็ฟันลง คือไอ้นี่ โอ้ อันนี้ห้วยประสานเรานะ นี่ อันนี้ผักกุ่มกำลังจะเกิด ดูดิ น้ำทะมันมานะ ลึกมากเลย แต่พอมีปลาอยู่นะ ว่าจะซื้อกับดักไอ้นั่นนะ แม่รักที่ 8 รู 9 รูนะ เอามาหย่อนลงใส่หัวอาหารแล้วมาหย่อนลงพอได้กิน เกะกะ เกะกะ ฟันไม่ถูกมีดก็จะบิน ฟันไม่ถูกท่ามีดก็จะบิน ฟัน โอ้ว หักอีกแล้ว เขาให้ฟันเบี่ยง เขาไม่ได้ให้ฟันตรง แข้วหักเลยแม่รักเอ้ย ตับหนึ่ง แข้วหักอีกแล้ว โอ้ เกือบจะหมดฟันแล้วเนี่ย โดน เดี๋ยวโดน ตับหนึ่ง หัก ถ้าตับนี่คือหัก เออ นี่ผักอันนี้น่าอร่อยเนี่ย เดี๋ยวเอาไปนึ่ง เขาให้ฟันเฉียงเฉียง ขาอ่อน นี่เนาะ เราอ่อนดิ มันตายน้ำมันทะ อันนี้ต้นเสียนท้อ โดนน้ำพัดทัด อันนี้มะขามหวาน ทำไมมันไม่เกิดสักทีเนี่ย ฮะ ไม่ให้ขวัญอ่อนเด้อ เกิดเลย ทำไมมันไม่เกิดหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ามันจะตายเหรอ ไม่ตายนะ ไม่ใช่นะว่าจะตายนะ ใครเอายามาใส่มันหรือเปล่า ลอยคนขึ้นลอยคนลงอยู่ น้ำใสดี มันเป็นแต่ขี้อันนี้นะ ขี้สลามนี่ มันไม่เกิดเลยนะแม่รักนี่ ดูดิ กำลังจะแตกตาออกปะ เครือไอ้นี่น่ะ เกลียดจริงๆ เลยนะ เครือเขาขนนี่ อย่าให้มี ลามไปทั่วเลย อยากกินแกงชะอม ดูนี่ กว่าจะปลูกได้นะ แต่ก่อนมันมีขอนเห็ดอยู่ตรงนั้น เปื่อยเน่าหมดเลย ดูดิ มันเอาน้ำมาเนี่ย มันขึ้นทับเลยอะ เพราะว่ามันตีขึ้นข้างบนไม่ได้ไงแม่ มันเอาขี้ขยะมาถล่มไว้ตรงนี้แล้วน้ำมันลด แต่ก่อนป่าผักกูดเยอะเลยนะตรงนี้น่ะ นู่น นู่นป่าผักกูด เดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงอะ เหลือขะอยู่กอนึงนี่ เดี๋ยวค่อยขยายออก อันนี้ข่าน้อยนะ ปีนั้นเลยเยอะเลยอะ ขุดไปทำบุญ เดี๋ยวค่อยขยายอีก กว้างอยู่ได้ไหมล่ะเอ้ย ไร่หนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวจะ <laughs> ดูเขี้ยวมีดหนูหักหมดแล้วอะ เดี๋ยวต้องไปเรียบใหม่ หน้านี้ได้แล้ว ข้าวโพดลงไปนู่น หน้านี้ ที่ปักไม้ไว้เนี่ย ไล่ลงไปนู่นนะ ร้อนแล้ว รอกินกาแฟก่อน ยังไม่ได้ปลูกบวบเลย ถ้าเอาน้ำตรงนี้มันจะแห้งไหม นี่เราต้องดึงเอาน้ำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ไปเกยเอาตรงโน้นขึ้นมา เอาหัวท่อลงตรงโน้น เกยขึ้นมา ตั้งเครื่องตรงนี้ มันลึกอยู่ แต่ก่อนเอาสวิงมาซ่อนนะ หนูไม่ค่อยชอบซ่อนน่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาต้นมอนมาปลูกไว้นะ มาไม่ไคร้ต้นมอนปลูกเลี้ยงไว้ ขอนไม้มันมานะนู่นนะ มันขึ้นไป ดีนะ ตรงนั้นมันผ่านไปเลยอะ ว่ามันไม่มีต้นไม้กั้นไง ทะลุทะลวงเลย เดี๋ยวเราต้องลงไปหาเอาฟืนแถวนั้นขึ้นมาสุมเนาะ ค่ะ จะได้ปลูกของแล้ว ไม่รู้จะได้กินหรือไม่ได้กินละ แต่ก็ทำไป พระอาจารย์บอกว่า จะยากอะไร น้ำบาดาลเราก็มีนะ ให้หนูขึ้นไปต่อเอาน้ำข้างบนลงมา <laughs> บอกว่าเอาน้ำเรานะลงไป ใครจะว่ายังไงก็ช่าง พระอาจารย์ให้ว่าซั่น โห เสร็จหนูแล้ว เอาแผงโซลาร์เซลล์มาวาง ดึงน้ำพระอาจารย์ลงมา น้ำสระเยอะ บาดาลที่เราเจาะน่ะ เยอะมากเลย พระอาจารย์ก็เปิดเลี้ยงปลาอยู่ข้างบนโน้นนะ ค่ะ แดด ท้องฟ้าสวยมากเลย นี่เป็นภูหลวงนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ